วันนี้คุณ วัชระเพชรทองนะครับ อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ นะครับได้ออกมาเปิดเผยว่า ตามที่ได้ส่งหนังสือทวงถาม การปฏิบัติหน้าที่ของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองห้าหกหก นะปปชได้ปฏิบัติตามหน้าที่ตามคำพิพากษาของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง คดี เอ็กซิมแบงก์ ปล่อยเงินกู้ให้รัฐบาลพม่า สี่พัน ล้านบาท แล้วหรือไม่นั้นนะครับ นะอันนี้คุณ วัชระเพชรทองก็ไปถาม นะว่าปปชเนี่ยเขาได้เคยยื่นหนังสือเรื่องนี้แล้วว่าคดีนี้มันถึงที่สุดแล้ว นะครับแต่ว่ามันเงียบผิดปกติ นะครับเพราะว่าคุณทักษิณคือคนที่ถูกศาลฎีกาพิพากษาแล้วนะว่ากระทำการ นะครับทำให้ เอ็กซิมแบงก์ เสียหายนะครับคือปล่อยเงินกู้ให้พม่านะครับนะ อันนี้นะครับต่อมานะครับปปช โดยนายพัฒนพงษ์จันเพชรภูลผู้ช่วยเลขาธิการกรรมการ ภาคเก้า รักษาการตำแหน่งผู้ช่วยเลขาธิการนะครับ ได้มีหนังสือด่วนที่สุดลงวันที่แปดวันที่แปดสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยยืนยันต่อนายวัชระเพชรทองว่า สำนักงานปปชซึ่งเป็นโจทก์นะครับได้มีหนังสือแจ้งให้กระทรวงการคลัง ดำเนินการเพื่อให้ พันตำรวจโททักษิณนะครับหรือนายทักษิณชินวัตรนะครับยศในขณะนั้นนะครับแต่ปัจจุบันนี้ถูกถอดยศไปแล้ว นะซึ่งมีฐานะจำเลยชดใช้ค่าเสียหายตามคำพิพากษาของศาล ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง นะคดีหมายเลขดำอม สามทับสองห้าห้าหนึ่ง คดีหมายเลขแดงที่อม สี่ทับสองห้าห้าหนึ่ง ไปแล้วนะ ตั้งแต่ปีห้าหนึ่งนะครับ ศาลตัดสินแล้วนะครับ ก็ต้องมีการทวงถามใช่ไหมครับ ปปชได้ส่งหลักฐานยืนยันว่า ได้ลงหนังสือไปวันที่แปดสิงหาคมสองห้าหกสอง นะครับ ไปยังปลัดกระทรวงการคลัง นะแจ้งว่าศาลฎีกาแผนกอาญาผู้ดำรงตำแหน่งการเมืองเนี่ยนะครับ นะ ได้มีคำพิพากษาที่สิ้นสุดแล้วเมื่อ ยี่สิบสาม เมษายน สองห้าหกสอง จำเลยเนี่ยนะเป็นพนักงานมีหน้าที่จัดการและดูแลนะครับ กิจการธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยได้เข้ามามีส่วนได้เสีย นะครับเพื่อประโยชน์ตนเองหรือบริษัทชินแซทเทิลไลท์จำกัดอันเป็นการกระทำเพื่อประโยชน์สำหรับตนเอง หรือผู้อื่นเนื่องในการนั้นเนี่ยนะครับการกระทำของจำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งห้าสองให้จำคุกสามปี ส่วนประเด็นว่าโจทก์มีสิทธิ์ขอจำเลยคืนเงินใช้ค่าเสียหายกระทรวงการคลังนั้นได้ยื่นฟ้องไปเมื่อสองห้าหนึ่งนะครับ พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญด้วยการป้องกันปราบปรามครับ ได้กำหนดเรียกค่าเสียหายไว้เป็นการเฉพาะแล้วจึงเป็นเรื่องที่คณะกรรมการซึ่งเป็นคู่ความแทนโจทก์ นะครับ ก็ได้แจ้งให้กระทรวงการคลังดำเนินการนะครับ ให้จำเลยชดใช้ ความเสียหายนั้นนะครับ นี่ครับ นะสำนักงานปปชจึงเรียนว่าคณะกรรมการได้รับทราบคำพิพากษาดังกล่าวและมีมติให้แจ้งผลคดีดังกล่าวแก่กระทรวงการคลังเพื่อพิจารณาดำเนินการ วันนี้วันนี้นะก็คือคุณวัชระก็ได้ไปยื่นหนังสือทวงถามว่าเฮ้ยวันนี้คุณทักษิณก็อยู่ในประเทศไทยแล้วนะ คดีก็ตัดสินแต่ปีห้าสองเนี่ย ตอนนี้ก็อยู่ในประเทศไทยเนี่ยความเสียหาย สี่พัน ล้านเนี่ยกระทรวงการคลังต้องทวงถามนะพร้อมดอกเบี้ยเลยนะใช่ไหมครับได้กระทำการหรือเปล่านะ เออ เห็นไหมครับเนี่ยไงคุณวัชระเพชรทองครับเป็นสสน้ำดีคนหนึ่งครับที่กัดไม่ปล่อยเรื่องนี้นะ ก็ยื่นเรื่องมีส่งเรื่องมาให้ผมเนี่ยนะมีหลักฐานทุกอย่าง นะมีหนังสือตาคงตาคุดมาให้ผมเนี่ย นะส่งมาเรื่องของเนี่ยเป็นหลักฐานยืนยันมาหมดแล้วว่าวันนี้ก็คือวันนี้นายกรัฐมนตรีนะในฐานะ รัฐมนตรีกระทรวงการคลังด้วยนะ อย่างนี้ก็โดนหนึ่งห้าเจ็ดเลยครับเนี่ย ใช่ไหมครับ คุณไม่ดำเนินการอะไรเลยนะวันนี้นักโทษจำเลยนะครับศาลก็ตัดสินคดีคุณไม่ได้ดำเนินการอะไรเลยนะครับเนี่ยระวังนะครับ ติดคุกเอาได้ง่ายๆนะครับเนี่ยนายก ซึ่งเป็นรัฐมนตรีกระทรวงการคลังหนึ่งตำแหน่งนะครับ นะประชาชนก็จับตาดูนะว่า คุณเศรษฐาจะกล้าไหม ที่จะทวงถาม นะวันนี้คุณทักษิณอยู่ในประเทศไทยนะครับ นอนอยู่โรงพยาบาล ใช่ไหม เออ ดังนั้นก็ต้องทวงถามละ ว่าจะชดใช้ยังไง สี่พัน ล้านก็เยอะไหมนะ เออ ก็พวกเราก็เป็นกำลังใจนะ พี่เขาอุตส่าห์ส่งข่าวให้ผมนะฝากมาร์คช่วยพี่อีกแรงนะพี่คนเดียวพี่ไม่ไหวแล้วเนี่ยพี่สู้เรื่องนี้มาอย่างยาวนานบอกครับพี่เดี๋ยวเออนึกขึ้นได้เดี๋ยววันนี้เอามาคุยให้ฟังนะว่ามันมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นนะครับเห็นไหมครับ มีการละเว้น ไม่ดำเนินการนะปกป้องผลประโยชน์ของประเทศชาตินะศาลตัดสินไปแล้วนะว่า นะการปล่อยเงินกู้นะมีความผิดจำคุกสามปีด้วยนะแล้วให้จำเลยชดใช้ค่าเสียหายด้วยนะครับเนี่ยและจนป่านนี้จำเลยก็ จำคุกสามปีก็ ยังไม่ได้จำนะ นะครับแล้วก็ยังต้องชดใช้เงินอีก นะครับในขณะที่ประเทศเสียหายกระทรวงการคลังเนี่ยเป็นผู้เสียหายเป็นตัวแทนของประเทศนะ กลับไม่ดำเนินการอะไรเลยนะนะ นะก็รอดูว่าคุณวัชระดำเนินการยังไงพวกเราก็เป็นกำลังใจให้แกหน่อยนะสมัยหน้าก็ช่วยเลือกแกหน่อยแล้วกันนะ นะ